สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาเที่ยวกับคุณแม่นะคะพาคุณแม่มาเที่ยวที่อุบลราชธานีนะคะที่นี่เขาเรียกว่าเป็นน้ำตกแสงจันทร์นะคะ ส่วนใหญ่คนที่อยู่แถวอุบลเขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าน้ำตกลงรูนะคะเนื่องที่ด้วยที่เรียกว่าน้ำตกลงรูเพราะว่ามันจะเป็นรูแล้วน้ำตกจะลงมาตรงที่รูนะคะ เดี๋ยวพี่ตองจะพาเข้าไปดูกันนะคะตอนนี้มากับคุณแม่นะคะ
ผมกะว่าสิไล่มาเจอ
นี่นะคะ เดี๋ยวเรา พี่สาวกับคุณแม่อยู่ทางโน้นนะคะ เดินตามตองมาเลยค่ะคุณแม่ระวังนะคะกลัวลื่นมากเลยค่ะ โอ้สวยมากเพื่อนๆแต่ว่าทางลงก็จะชันนิดนึงเนาะแต่เราก็จะเป็นห่วงคุณแม่แล้วเราก็จะนี่มาดูกันค่ะ สวยมากผู้คนเยอะแยะมากมายค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาลองต่อร้านเก้า ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะมานะคะต้องมาที่อุบลราชธานีนะคะ อำเภอโขงเจียงนะคะ ตรงนู้นจะเป็นน้ำตก เห็นไหม น้ำตกมาลงมาจากรูนั่นเองนะคะจะไปดูใกล้ๆกันค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆนี่นะคะ ก็จะดูผู้คนเขามาเล่นน้ำกันน้ำก็จะใสมาก จะมีทั้งชาวต่างชาตินะคะที่นี่ก็จะมาเที่ยวดูคุณยายมาถึงแล้ว ที่เรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นน้ำตกแสงจันทร์เพราะว่า มันจะเป็นวงกลมเหมือนดวงจันทร์แล้วก็จะมีน้ำตกไหลลงมานะคะ ใช่
ดูดีเลย
เห็นไหม สวยงามมากนะคะ ส่วนอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะก็จะเดินไปก็จะมีที่ขึ้นไปนะคะที่ถ่ายรูปอยู่ข้างบนจะเป็นชั้นหินนะคะชั้นหินเขาเรียกว่าชั้นหินเดี๋ยวเรามาดูคุณแม่กันนะคะ สวยไหมคะคุณแม่ ถ่ายรูปค่ะ คุณยายนะคะกับหลานๆค่ะ ให้ดูกันค่ะ ธรรมชาตินะคะสวยงามมาก ถ้าใครที่จะแวะเวียนไปมานะคะต้องมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะเดี๋ยวพี่ตองยังไม่จบแค่นี้นะคะจะพาคุณแม่แล้วก็พาหลานๆไปเที่ยวที่ผาแต้มแล้วก็อะไรนะ พันสามโบกอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะนี่คุณแม่นะคะกับพี่สาว สวยป่ะแม่ สวยไหมคะ สมกับมาเมื่อยบอ จมน้ำทางบอ <laughs> จมมาน้ำทางบอกว่าไก่คักเด้อสู่กูเมื่อยว่าสั่นมาดูนี่ค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะสำหรับคนไหนที่จะแวะไปแวะมานะคะ ก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ น้ำตกแสงจันทร์นะคะ อีกชื่อหนึ่งเรียกว่าน้ำตกรงรูนะคะข้างหน้าก็จะเป็นผาใหญ่นะคะ ก็จะมีน้ำไหลลงมาตรงรูนะคะ ตรงช่องรูนะคะ โอเคค่ะลาทุกคนไปแล้วนะคะ ขอตัวถ่ายรูปกับคุณแม่ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ